เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Battle Cat ในช่วงแมวชนเทพ EP ที่ 6 ในวันนี้นะครับ ตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยที่ผมอ่านคอมเมนต์มานะครับ พบว่ามีอยู่เซตหนึ่งเนี่ยที่ใครๆก็อยากดู นั่นก็คือเซต Galaxy Girl นั่นเอง ในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่าเซต Galaxy Girl เนี่ยจะสามารถโค่นล้มเทพเจ้าแมว เดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าว่าเซตของผมที่จะเอาไปเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูเซตของผมกันเลยดีกว่า นี้นะครับเพื่อนๆทุกคนคือเซต Galaxy Girl ของผมที่มีอยู่นั้นเอง เนื่องจากว่าตัวละคร Galaxy Girl นะครับมีเยอะมากเลยนะ มีทั้ง 9 ตัวทำให้ผมเนี่ยไม่เหลือสล็อตที่จะเอาพวกหมีชิวไปใส่ ครั้งนี้นะครับเลยจำเป็นต้องพึ่งพี่แมวกามปูด มายืนแบกก้อนอันดับแรกส่วนตัวกันวาบนี่คือไม่มีเลยนะครับคุณผู้ชม ก็คือถ้าโดนวาบนี่ก็ถอยหลังกันหมดเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองเอาพี่แมวกามปูดไปช่วยก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาอธิบายแต่ละตัวก่อนว่า Galaxy Girl แต่ละตัวเนี่ยมีความสามารถยังไงกันบ้าง เริ่มจากตัวแรกกันก่อนนะครับ Divine Windy ตัวนี้นะครับมันจะขี่เครื่องดูดฝุ่นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ตัวนี้นะครับมีความสามารถที่จะทำ Massive Damage ให้กับศัตรูประเภท Floating โจมตีแบบ Area นะครับ ตัวถัดมานะครับก็คือ Divine Thundear นะ ตัวนี้มีความสามารถที่ทำ Massive Damage ให้กับศัตรูประเภทสีแดง โจมตีแบบ Area แต่ผมเนี่ยอัพ talent จนเต็มหมดเลยนะ ตั้งแต่เพิ่ม damage ให้กับตัวละคร ป้องกัน curse ป้องกัน wave เพิ่ม HP แล้วก็เพิ่ม damage ในการโจมตีด้วยนะครับ ตัวถัดมานะครับ ตัวนี้เป็นที่นิยมชมชอบของใครหลายๆคนนะ เพราะว่ามันเนี่ยแข่งแกร่งกับศัตรูประเภทสีแดงแล้วก็สีดำนะครับ โดยที่จะมีความสามารถอื่นก็คือ มันจะไม่โดนลด damage ลง แล้วก็โจมตีแบบ area นะครับ อันนี้เป็น talent ที่ผมอัพมานะ ไม่ว่าจะเป็นลด damage ของศัตรู ป้องกัน curse ป้องกัน wave เพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่ม damage นั่นเอง ตัวถัดมานะครับ หลายๆคนก็ชอบตัวนี้นะ เพราะว่ามันค่อนข้างอึดสุดๆไปเลยนะครับ กับศัตรูประเภท floating พอรับ damage เพียง1ใน 4 อีกทั้งนะครับยังมี skill survive นะครับ ก็คือเหลือจะเหลือ1แทนที่จะตายสามารถเดินกลับมาได้อีกรอบหนึ่งไม่ knockback แล้วก็โจมตีแบบ area นั่นเอง ตัวต่อมานะครับก็คือ DY Coppermine นะ ตัวนี้นะครับมีความสามารถที่จะ freeze ศัตรูประเภท floating แล้วความสามารถต่อมาก็คือว่ามันไม่โดน freeze เองแล้วก็โจมตีแบบ area ด้วย ตัวถัดมานะครับก็คือ DY คาริซานะ ตัวนี้นะครับจะสามารถทำ Massive Damage ให้กับศัตรูประเภท Angel แล้วก็โจมตีแบบ area นะครับ ตรงนี้ผมอัพ talent มาจนเต็มหมดเลยนะครับ ตั้งแต่สามารถ slow ศัตรูประเภท Angel ไม่โดน curse เพิ่มเลือดเพิ่ม damage แล้วก็เดินได้เร็วด้วยนั่นเอง ตัวต่อมานะครับ Twin Star type อะไรก็ไม่รู้นะฝาแฝดนรกยกล้อ ตัวนี้นะครับมีความสามารถก็คือทำ massive damage ให้กับศัตรูประเภทเอเลี่ยนแล้วก็ศัตรูประเภทสีดำโจมตีแบบ area นั่นเอง ตัวถัดมานะครับตัวนี้ก็คือ DY อะไรสักอย่างออกเสียงไม่ถูกขอเชิญ Google หน่อย
Divine Mercia.
ความสามารถก็คือมันสามารถหลบการโจมตีจากศัตรูประเภทสีขาวนั้นก็คือบอสที่เราจะเจอนั่นเอง สามารถสร้าง wave แล้วก็โจมตีแบบ area ได้ด้วย และนี่ตัวสุดท้ายของผมนะครับเป็น Legendary Rare นะ ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Headmistress Jenny เป็นไงอ่านแบบออกเสียงโคตรเทตัวนี้นะครับความสามารถของมันก็คือทำ Insane Damage ให้กับศัตรูประเภทสีแดงแล้วก็ Floating ก็คือรับ damage อย่างรุนแรงเลยนะครับแล้วโจมตีแบบ area โจมตีได้ไกลมากๆด้วยจากที่ผมพูดมานะครับไม่มีตัวไหนที่กันวาบได้เลย แล้วบอกได้คำเดียวว่าต่อให้ทีม Galaxy Girl จะเก่งแค่ไหนแต่ศึกในครั้งนี้ก็ยังแพ้ทางพวก Star Alien อยู่ดี แต่ต้องไปดูกันดีกว่าว่าจะสามารถผ่านไปได้หรือไม่ และก็เช่นเคยนะครับก่อนที่เราจะไปจัดการกับเทพเจ้าแมวเนี่ยเราต้องเอา Rich Cat ไปด้วยนั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า Galaxy Girl สุดน่ารักของใครหลายๆคนเนี่ยจะสามารถผ่านด้านนี้สามารถโค่นล้มเทพเจ้าแมวไปได้หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปชมกันเลย เปิดมากับด่านที่คุ้นเคย พร้อมสาวๆแสนสวยทั้ง9คน ขาตัวของพวกเธอนี่ก็ค่อนข้างที่จะสูงใช้ได้เลยนะ 4,000 3,000 4,800 ถ้าพวก Galaxy Girl เนี่ยไปเจอพวก Floating หรือว่า Angel นะ โอ้โห ไม่ได้เกิด ผมบอกได้คำเดียวไม่ได้เกิดเลย เพราะว่าพวก Floating เนี่ยจะแพ้ทางพวก Galaxy Girl นะครับ เดี๋ยวผมขอส่งนี้ แฟนนรกยกล้อไปหลองเฉิงก่อนดีกว่า ตบใส่หน้าไปหนึ่งที งานนี้นะผมต้องระมัดระวังมากๆเลย เพราะว่าพวกเธอเนี่ยถึงแม้จะแข็งแกร่ง แต่ว่าศัตรูที่เธอเจอในวันนี้เนี่ย ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นไงล่ะ โดนวาบถอยหลังไปแล้วเดี๋ยวผมจะส่งส่ง ผมขอส่งตัวนี้ไปก่อนดีกว่า เอาละ พี่แมวกามปูไปยืนแทงให้หน่อย โอ้โหโจมตีไม่เข้าเลย งานงอผมละ ส่งไปอีกตัวหนึ่ง มาดี ซึ่งแม้จะเป็นผู้หญิงแต่ว่าแข็งแกร่งน่าดูเลยนะมาโอ้โหเป็นไงล่ะพวกเอเลี่ยนถอยหลังไปหมด อุ้ยมันกระทืบแล้วคุณผู้ชมเตรียมตัวรับแรงกระแทกวืดอ้าว สงสัยไม่ติด เอาละมาถึงบอสแล้ว เงินก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวให้มันโจมตีมาก้อนหนึ่งที เอาละเวฟให้หมดแล้ว มาดี นี่ถ้าเป็นสีแดงและสีดำนะเรียบร้อยไปแล้ว ตำน้าไปหนึ่งทีเอา ว่าบถอยหลัง ยิงปืนไปหนึ่งทีอย่าพึ่งเข้าไกลไม่ชอบ มาแฟนนรกยกล้ออย่างนี้ไงเรา ไอ้ป่าโหลมาเองยังมาทำหนากวนนั่นแหละ ถึง หรือยังเฮ้ย คุณผู้ชมงานเขาแล้วไอ้ไซโคนมันมา โอ้ผมไม่มีกันว่าเรียบร้อย โอ้ทุกตัวหายหมด ไม้ยา ทำยานั่นแหละเป็นไงโดน damage แบบจุกจุกโอ้โหผมนี่กดปล่อยหมดเลย เฮ้ยโอ้โหโอ้พี่กามปูด โอ้พี่กามปูดยังยืนไหวอยู่ เอาละ คาริซา คาริซาเอาดาบแทงเอาดาบทิ่มเท้าไปเลยเป็นไงแล้วเจ็บเท้าก็เดินถอยหลังไปเลย จริงๆที่เทพเจ้าแมวมันเดินกระเพกเพราะว่าคาริซาเอาดาบทิ่มเอ้ยโอ้โหเด้งซ่องทีเลยคุณผู้ชม กาเล็กซี่เกิลมี damage ที่โคตรโหด ปล่อยมาเลยเวฟเวิร์ฟผมไม่กลัวมาดิ สาวๆของผมจัดการมันเลยไอ้เดี๋ยวไอ้ใส่โขนเหวนถอยไปก่อนนั่นแหละ ต่ำหนาไปหนึ่งที กระทืบโอ้โหว่าบถอยหลัง เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันถึงคุณผู้ชมถึงบ้านถึงเดียวอย่าพึ่งนั่นแหละกระเด้งไปก่อนกระเด้งไปก่อนโจมตี ข้อแก้ตัวถึงผีกามปูดจะโหดแค่ไหนผีกามปูดก็โดนวาบถอยหลังหายไปหมด เศร้าๆเลยโดนจัดการลงได้ยังไงได้มาดิไอเทพเจ้าแมวเห็นหน้ากันมาหกอีผีแล้วเองไม่เบื่อมั้งแล้วโดนกระทืบตายคาบ้าน เสียชื่อหมด มาดี จัดการมัน ปล่อยไปก่อนนี้เป็นไงตามสเต็ปตบหน้าเป็นไงตบทั้งตบทั้งเตะทั้งต่อย แล้วก็ส่งเมื่อกี้ผมส่งใครไปนะนี้ส่งจำชื่อไม่ได้ ผมว่าไอ้เซต พวกกาแล็กซี่เกิดว่า ซี่สั้นมันสุดยอดเลยนะคุณผู้ชม ผู้ชอบการออกแบบมีสีทองสีฟ้าสีส้มสีเขียวเต็มไปหมดเลยเนี่ยหญิงตัวนี้โอ้โหสีชมพูอะมีสายฟ้าเต็มไปหมดเลย เอ้ยโอ้โหเต้พวก มัน พี่จะเอาอยู่ไหมเนี่ย ไม่อยู่ก็ต้องอยู่แล้วงานนี้ จัดการมันก่อน โอ้โหโดนเวฟหมา วาบถอยหลัง ไม่ต้องรีบปล่อยใจเย็น มีแล้วค่อยพูดค่อยจากัน หนังขี้เขืองด้วยฝุ่นไปเลยกาแล็กซี่เกิล เฮ้ยโอ้โหเป็นไง ตบหนา เฮ้ยโอ้บอกกระถือแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยมันก็ถือหมาเฮ้ยเวฟมาเอ้ยเอ้ยโอ้ไม่ติดล้อตัวไป เอาละโอ้โหแม่ ประจันนาก็ป่าโลมานาตายนะ เอาละ16,000ป้อยขูไป มาหมายถึงคู่นี่นะไม่ใช่คุณครูที่สอนโรงเรียนนะคุณผู้ชม เฮ้ยยาผึ่งโอ้โหโดนกระทืบ ฝ้าผ้า หมาดีไอ้พวกใส่โขนป้อยไปเลยคาริซา คาริซาเดินโคตรไวคุณผู้ชม ต่ำใส่นะ แล้วก็โดนว่าบถอยหลังเอ้ยไม่โดนนั่นแหละ เฮ้ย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 มันกระทืบเดี่ยวเดี่ยวอุ้ย ย่ากระทืบอีกรอบหนึ่ง โอ้โหงานเขาโอ้โห ป้อยพาร์ทพี่จังว่าไปหน่อยคุณผู้ชม เอาละ ไอ้หลิงคิงของออกมาละ ผมต้องรอครูดาวคาริซานั้นแหละหนึ่งที คาริซาไม่ยอมตบ เตะแล้วก็ มาดีกาแล็กซี่เกิร์ลสุดแกร่งของผม ต้องไม่แพ้อย่างแน่นอน หมาใส่โขงใส่โขนก็มาได้หมด มาเลยป้อยไข่ไปดีป้อยตัวนี้ไปหนึ่ง มาดี เอาละใส่โขนมาละ ต้องรีบจัดการใส่โขนของคุณผู้ชมถ้าสมมติว่าเราจัดการมันไม่ทันเนี่ยมันจะถึงบ้านแบบเมื่อกี้เลยนะ ข้อ damage หนักๆตกใส่หัวไปหนึ่งที ตอนนี้นะครับพวก Galaxy Girl ผมเนี่ยยังไม่ค่อยโดน damage มานะเพราะว่ามันโดน warp ถอยหลังพอโดน warp ถอยหลังเนี่ยมันก็จะไม่โดน damage จากพลังสายฟ้าของบอสนะครับ มาดิไอเทพเจ้าแมว หล่อมินิไส้โคนหมดก่อนเถอะเอ็งตายแน่นอน มาดีโอ้โหว่ามาผมปล่อยไปเลย3ตัวไปยืนค้ำไว้ก่อน จัดการมันมินิไซโคนเลยแต่เอ็งว่าไม่ได้เอ็งก็ไม่มีค่าอะไรทั้งนั้น มาดี มาดีเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง กระทืบ โอ้โหพลังฟ้าผ่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันจะถึงบ้านเรา ยิงตูมเป็นไงล่ะกระโดดทีบ เอาละเงิน12,000แต่ว่า เลือกเก็บไว้ซ่องตัวก่อนอย่าเพิ่งรีบ ตอนนี้มินิไซโคนนะจะไม่ออกมาแล้วครับคุณผู้ชม ทางสะดวกผมละ เอาละ คาริสาทิมนาไปหนึ่งที เดี๋ยวผมจะปล่อยตัวที่มันสามารถลบการโจมตีของศัตรูเพชรสีขาวได้นะครับกระเด้งไปหนึ่งที มาดี โดนวาบถอยหลังให้หมด หมาเลยขู ถือกระบอกมาแล้วก็ ทุบไส้หัว เลเจนดี้แหลออกมาเลยโชว์เทหน่อยเร็ว ออกมาแล้วก็โดนวาบไม่ทันจบนั้น โหยังไม่ทันคาดคำเลยเอาละ คาริสา เล็งความเร็วเต็มทีจิ้มใส่หนาไปหนึ่งที เอ้ยโอ้โห มาดิมันกระทืบใส่นะ โอ้ เอาละ จังหวะนี้ได้ยืนเดี่ยวกับบอสแล้วก็ คาริซา โดนไปหนึ่งทีหมาโจมตีเป็นไงล่ะปล่อยช่องว่างให้อวกาศแล้วก็ปล่อยดาบลงไปเรียบร้อยโอ้โหผมและดีใจมากๆเลยไปเลย Galaxy Girl ของผม เรียบร้อย นี้นะครับคุณผู้ชมเซต Galaxy Girl ก็สามารถพาทีมของผมผ่านไปได้ เอาล่ะในส่วนของแมวชนเทพ EP 6 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับหากเพื่อนๆชอบแล้วก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมมากๆไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันวันก่อน สวัสดีจ้า